<laughs> กินแต่นม อร่อยไหม กินนมอะอร่อยไหม นมกับข้าวอะไรอร่อยกว่ากัน
เอา
ไม่เอา ไม่เอาอะไร ไม่เอาขนม
เอ็ม
อิ่มแล้วเอามา อิ่มแล้วเอามาสิ เอามา
เอานม
เอาไม่ฮะ เอานมแล้วอิ่มอะไรอะ
เอ็ม
เอ้ยระวังระวังระวังนมความมาทุกตีนะผ่าผ่านะ ผ่าผ่าเจ็บไหม เจ็บปะ
เจ
ไม่ตี ฮะ ไม่ตีถ้าไม่ตีทำไหมเตะชุด
เจ
เตะยังไง
เจ
เอ้ยอ่ะฮ่า ฮ่า เป็นไงล่ะ หืมเป็นไงล่ะ ฮ่าฮ่า นมฮอกปนิด ทุกตีนะ ตีได้ไหม
เจ
ตีได้ไหมตีน้องนะ
ไม่สอง
ตีน้องนะ
ไม่
ก็น้องทำนมฮอกอะตีอะอุ้ย ทำไมไม่ตีน้องอะ ตีไหม
ไม่ตี
เตะงั้นท่านั้นเตะชุดได้ไหม เตะน้องนั่นแหละ ได้ไหม
เจ็ดหนึ่ง
เตะชุดเลย
เจ็ดจุดเลย
อ่า ทำขนมฮอกนี่ทำไงดีล่ะ ทำยังไงดีขนมฮอกอย่างนี้ฮะ หืม
โดนน้ำน้ำน้ำ
เออรู้แล้ว แล้วที่ฮอกก็ทำยังไงที่ที่มันฮอกอยู่อะ หืม
เอา
เอาไปทิ้ง ไม่อย่าใส่ในนั้นอย่าใส่ที่เดิมสิเอาไปทิ้งสิเอาไปทิ้ง อ่าจำได้อะอันไหน ฮะ
อันนี้
<laughs> ใช่มันเหมือนกันหมดนะ จำได้เหรอ เออ อ่างั้นเอาเอานี่ไปตั้งก่อนแล้วมาเก็บไอ้นี่ไปทิ้ง ไม่ใช่เอาเนี่ยไปตั้งที่โต๊ะก่อนเอาถ้วยถ้วยนมอ่ะ เอาถ้วยนมตั้งก่อนอ่าแล้วเก็บพวกเนี้ยไปทิ้งในถังขยะ เก็บให้หมดสิลูก มาแล้วนี่อย่างเหลืออีกสองชิ้นนี่ นี่ที่มันฮอกที่มันเคลอะแล้วอ่า เอาไปทิ้ง ไปแล้ว อ่าเก่งมาก ซอกกระป๋องก็ต้องเอาไปทิ้งนะ
อันนี้
ไหนอ่ะ
อันนี้
อ๋อยังมีเศษอยู่แล้วอ๋ออ่าทิ้งให้หมด
ไม่มาม่า
อ่าเก่งมากมาก
มาม่า
เย้เก่งมากเลย
มาม่า
อ่า
เย้